PK MOVie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน Spiderman Into the Spiderverse ไปเริ่มเรื่องได้ มีพี่ชายคนหนึ่งกำลังยืนแอกอยู่บนสิงโตหินนั่นเองนะครับ พี่ชายคนนี้เขามีชื่อว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับผม แต่ว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์งานเขายุ่งมากเลยฮะ เขาต้องวุ่นวายกับการกำจัดเหล่าร้ายและช่วยผู้คนนั่นเองครับ ภาพก็ได้ตัดมา เราจะได้เห็นกับชายคนหนึ่ง เขาคนนี้มีชื่อว่าไมล์ แต่ครอบครัวของไมล์ก็ยุ่งตั้งแต่เช้าเลยนะครับ จนพ่อของเขาได้รีบเปลี่ยนชุดและรีบไปส่งเขาที่โรงเรียน ระหว่างทางพวกเขาก็ได้คุยกันมากมายจนไปถึงโรงเรียนฮะ พอมาถึงโรงเรียนฮะ ไมล์พี่แกก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเขามีชื่อว่าเกวน แล้วอาจารย์ใหญ่ก็เรียกไมล์ไปพบ เนื่องจากผลการสอบเขาเป็นศูนย์เต็มหนึ่งร้อยไมล์ก็บอกว่านู่นๆนั่นๆไป แต่ครูใหญ่ไม่เชื่อ เพราะว่าไมล์จริงๆทำได้หนึ่งร้อยอยู่แล้ว ไมล์เลยมาปรึกษาอาแอรอน อาแอรอนก็ยินดีให้ความช่วยเหลือทุกอย่างเลยฮะ ทั้งบอกกล่าวไมล์คอยเป็นเพื่อนไมล์แล้วก็ได้พาไปที่ที่หนึ่งที่ไมล์แทบจะงงมากๆ ว่าทำไมมันสวยขนาดนี้ครับอาแอรอน แล้วก็ได้เจอแมงมุมเบอร์สี่สิบสอง มันคืออะไรไม่รู้ แล้วมันก็ได้ไต่มาเรื่อยๆ มาหาไมล์ ไมล์ที่กำลังพ่นสีแบบไม่รู้อะไรนะครับ พี่แกก็โดนแมงมุมอารังสีกัดเรียบร้อยฮะ แล้วตอนนี้ตอนเช้าครับผม ไมล์ก็ได้พบกับว่าร่างกายของเขาเป็นอะไรไม่รู้ รู้สึกว่ารับรู้ได้ทุกอย่างเลยครับผม พอได้มาเจอกับเกวน เขาก็เลยทักทายเกวนดูฮะ แต่ว่าผมของเกวนได้มาติดที่มือของเขาครับ เรียบร้อยครับ ผมขาดเรียบร้อย พอมาบนรถไฟครับ ไมล์ก็ได้งงว่าร่างกายของเขาเกิดอะไรขึ้น ก็เลยได้กลับไปที่เดิม แต่ว่าก็ได้เจอกับสไปเดอร์แมนต่อสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าสไปเดอร์แมนโดนยับ ไมล์ที่แอบดูอยู่แถวนั้นก็โดนลูกหลงไปด้วย จนได้ไปเห็นเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งนั่นมันก็คือเครื่องเร่งอานุภาพนั่นเอง แล้วตอนนี้สไปเดอร์แมนนะโดนยับยับแบบโคตรระยับเลยฮะ ทั้งโดนจับทุ่ม แต่ว่าสไปเดอร์แมนก็มาหาเจ้าหนูคนนี้ พอมาหาเสร็จปุ๊บไมล์ก็ได้สัมผัสอะไรบางอย่าง เช่นเดียวกันกับปีเตอร์ที่ได้สัมผัสอะไรบางอย่าง แล้วก็บอกว่าให้หลบไปก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเอง ประโยคอย่างเท่ แล้วอยู่ดีอะตัวอะไรก็ไม่รู้โผล่มาอีกแล้ว มันมาจับสไปเดอร์แมน ไมล์ที่เห็นเหตุการณ์อยู่ในขณะนั้นก็นึกอะไรไม่ออกหยิบกล้องมาถ่ายเฉยเลยครับ และนี่ก็คือไวรัสของเรื่องฮะ คิงพิน หมูข้างบ้าน ตึงตึงโป๊ะ แท่น ได้เปิดเครื่องเร่งอานุภาพเรียบร้อยฮะ เผื่อใครจะไม่เข้าใจนะครับ เครื่องเร่งอานุภาพก็คือเครื่องที่ทำให้อีกมิติหนึ่งมาอีกมิติหนึ่ง อืม เข้าใจแหละ อย่าให้ผมอธิบายเยอะเลย มันงงนะฮะ เอ้ากลับมากันต่อไม้ที่โดนแรงระเบิดไปฮะไปหาปีเตอร์ครับ ที่ตอนนี้ใกล้ซีมองเท่งแล้วเรียบร้อยนะฮะปีเตอร์เลยให้ disc card มาอันหนึ่งนะฮะ แล้วบอกว่าให้ไปปิดเครื่องเล่นอนุภาพให้ได้ระหว่างนั้นเองคิงพินก็รู้แล้วครับว่าปีเตอร์ได้ตายไปแล้ว แต่พี่แกก็ไม่หยุดเท่านี้พี่แกได้สั่งแกนพาวเลอร์ไปไล่ไมล์มาแต่พี่ไมล์ของเราก็เท่อยู่แล้วฮะหลบได้ทุกกระบวนท่าเลยฮะจนกลับมาถึงพ่อแม่ได้สำเร็จนะ แล้ววันต่อมาไมล์ได้ลองมาใช้พลังสไปเดอร์แมนดูฮะปรากฏว่าดิสพังเรียบร้อยฮะใช้ไม่เข้าท่าเลยไปขอโทษปีเตอร์ต่อหน้าหลุมศพของเขาฮะ พี่ไมล์ก็เสียใจมากเลยก่อนที่จะหันไปเจอกับใครไม่รู้ที่หน้าเหมือนปีเตอร์ชิบหายเลย แล้วอยู่ดีเขาก็ได้สลบไปเพราะไม้ต่อย และสไปเดอร์แมนคนนี้จริงๆแล้วเขาคือปีเตอร์อีกโลกคู่ขนานหนึ่งนั่นเองนะครับเข้ามาที่นี่ได้เพราะเครื่องเร่งอนุภาพนั่นเองนะครับผม แต่พี่แกก็อยู่มิตินี้นานไม่ได้ครับเพราะพี่แกร่างกายของพี่แกนั้นก็คือบิดเบี้ยวไปแล้วนะฮะ แล้วพี่แกก็ได้มาหาดิสแพนใหม่อะมาพร้อมกับไมล์เลยฮะแล้วได้มาแอบฟังเจสัตว์ประหลาดหนวดปลาหมึกนะฮะแต่ก็ฟังไม่ได้ทันไรนะฮะโดนจับซะแล้ว และเจ๊แกก็ได้เผยร่างออกมาก็นั่นแหละฮะเจ๊ปลาหมึก อย่างที่บอก แล้วพอปีเตอร์ฮะใช้พลังทั้งหมดนี้ออกมาฮะหนีแทบเยี่ยวเร็ดแน่คุณปีเตอร์เอาไปเถอะครับได้สิ แล้วเจ๊แกก็ตามมาไม่หยุดหย่อนนะจนได้สไปเดอร์แมนผู้หญิงเข้ามาช่วยเขาคนนี้คือเกวนนั่นเองครับผมหรือสไปเดอร์เกวน พี่ปีเตอร์ก็หนีรอดออกมาได้นะฮะแล้วก็ได้มาเจอกับป้าเมย์ที่อีกจักรวาลหนึ่งฮะตายไปแล้วแต่จักรวาลนี้ยังอยู่นะฮะป้าเมย์เลยนะฮะได้ช่วยทางด้านของปีเตอร์ได้มาเจอกับพวกสไปเดอร์แมนตัวอื่นนะแต่ว่าปีเตอร์จะไปทำภารกิจแต่ว่าไม่ให้ไมล์ไปด้วยนะเพราะมันอันตรายเกินไปทั้งหมดก็ได้ออกเดินทางไปที่ฐานลับของคิงพินกันแล้วนะฮะ แล้วก็ทั้งหมดก็ได้มาแอบส่องส่องดูก่อนนะก่อนที่ทั้งหมดจะลงมือ ซัดกันตะลุมตุมบอลสุดๆไปเลยแล้วไม่ธรรมดานะสไปเดอร์แมนแฮมได้ซัดสัตว์ประหลาดจนร่วงปีเตอร์ก็เกือบจะเสียดีได้อยู่แล้วอะแต่ทว่านั่นเอง เจ๊ปลาหมึกก็โผล่มาจากไหนไม่รู้มารัดปีเตอร์ไว้และมุมมองจากระยะไกล เขาคนนี้ก็คือไมล์โมราเลสที่โผล่เข้ามาช่วยนะปีเตอร์ก็เลยซัดเจ๊ปลาหมึกจนร่วงไปเลย แล้วเจ๊ปลาหมึกก็ยังไม่ย่อท้อนะจะเอาพวกไม้ต่อฮะแต่ว่า ก็โดนรถบรรทุกตุ้มไปแล้วฮะทั้งหมดก็เลยอึ้งกันเลยฮะเจ๊แกคงรีบไปไปหน่อย และทั้งหมดก็มายืนแยกย้ายจากกันครับผมทั้งหมดก็เตรียมไปกันหมดแล้วครับผมเหลือแต่ไมล์กับปีเตอร์ฮะ ที่ยังไม่ยอมแต่ว่าสุดท้ายปีเตอร์ก็เชื่อใจไมล์และให้ไมล์เป็นคนปิดเครื่องเร่งอนุภาพด้วยตัวของไมล์เองครับผม แล้วไมล์ก็ได้มาจัดการกับคิงพินต่อฮะ แต่ว่าคิงพินก็แข็งแกร่งมากๆเลย แล้วคิงพินก็ได้หันไปเห็นครอบครัวของเขาฮะ ทำให้เขาในสติหลุดไปเลย และในขณะที่คิงพินกำลังสติหลุดนั่นเองฮะ เครื่องเล่นรูปภาพก็ทำลายรุนแรงขึ้นเรื่อยๆฮะ ไมล์ใช้ท่าไม้ตายโดยการแตะไหล่คิงพินฮะ ซึ่งสเต็ปนี้เป็นสเต็ปที่อาไอรอนสอนมาและอยู่ดีเครื่องเล่นอานุภาพก็ได้ระเบิดออกมา ไมล์ได้ใช้ใยของเขาเกาะไว้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างฮะ ก่อนที่จะโทรไปหากับพ่อของเขาฮะ พ่อครับผมสบายดีครับ ไม่ต้องห่วงผมเด้อ พ่อก็เลยงง ยังไม่ได้ถามเลยนะลูกเอ้ย แล้วสไปเดอร์แมนก็ได้มากอดคุณตำรวจโดยที่ตำรวจไม่รู้เลยฮะ นั่นก็คือลูกของเขานั่นเอง แล้วตอนนี้ฮะคิงพินนะโดนแขวนตึงอนาถาเลยฮะ แล้วตอนนี้ฮะ พี่ไมค์ของเราก็เป็นสไปเดอร์แมนหนึ่งเดียวคนนี้แล้วครับผม พี่แกก็ได้ไปหา roommate กับตัวเองฮะ roommate ถึงกับงงไปเลย แล้วก็ไปยืน act ฮะ เรื่องราวก็จบ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไป